สวยดีค่ะ แล้วก็ ดูสะอาด ดูน่าเดิน
แปลกตาจากที่เคยของมาเยอะแยะวันนี้อุ้ย โล่งก็ พี่หลายๆคนวันนี้มาเดินมาทัวร์กทมบอกว่าห้าสิบปีไม่เคยเห็นอะไรอย่างนี้มาก่อนไม่เคยเห็นป้ายสะพานหันน่ะ
แล้วก็สิ่งที่อยากเห็นก็คือสองข้างทางมีทางเดิน แล้วมันดูสะอาดนะฮะน้ำอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากให้มันใส
เสียงตอบรับจากประชาชนที่มาเดินเลือกซื้อของบริเวณโดยรอบคลองโอ่งอ่างหรือสะพานเหล็กเดิมหลังจากกรุงเทพมหานครหรือกทม ดำเนินการจัดระเบียบรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างโดยรอบผ่านไปหนึ่งเดือนโดยประชาชนส่วนใหญ่ต่างก็พอใจกับการจัดระเบียบครั้งนี้เพราะทำให้ทัศนียภาพดีขึ้นและน่าเดินท่องเที่ยวมากขึ้นบางรายบอกด้วยว่าเป็นเวลานานนับหลายสิบปีที่ไม่ได้เห็นคลองโอ่งอ่างในลักษณะเช่นนี้ เนื่องด้วยนโยบายรัฐบาลและกรุงเทพมหานครเร่งเดินหน้าจัดระเบียบปรับปรุงภูมิทัศน์และพัฒนาสภาพแวดล้อมโดยรอบเกาะรัตนโกสินทร์รวมถึงบริเวณคลองโอ่งอ่างเพื่อให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามโดยจะพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ทางวัฒนธรรมเป็นโบราณสถานที่ให้ประชาชนทั่วไปสามารถเข้าใช้ประโยชน์ในที่สาธารณะร่วมกันอย่างสมบูรณ์และยั่งยืนถาวร สิ่งที่ประชาชนต้องการเห็นหลังจากนี้คือการปรับปรุงให้บริเวณรอบคลองโอ่งอ่างมีภูมิทัศน์ที่ดีขึ้นโดยสิ่งแรกที่อยากให้กรุงเทพมหานครเร่งดำเนินการคือทำให้น้ำในคลองใสสะอาดไม่มีกลิ่นสามารถเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางน้ำได้โดยเฉพาะตลอดแนวคลองเส้นนี้เป็นเส้นทางประวัติศาสตร์ที่สามารถบอกเล่าเรื่องราวในอดีตและปรับปรุงให้มีระเบียบมากขึ้นให้เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของกรุงเทพมหานครเพื่อสร้างรายได้ให้ผู้ที่อาศัยโดยรอบคลองแห่งนี้
บ้านเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยอยากให้รักษาไว้ เพราะจริงๆแล้วพอเรามาเห็นปุ๊บรู้สึกว่าเฮ้ยหาดูไม่ได้นะ อะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ควรปรับอะไรให้มันใหม่กว่านี้อีกน่าน่าจะปรับเป็นลักษณะเหมือนกับพวกตลาดร้อยปีอะไรอย่างเงี้ย
ตลอดเส้นคลองนี้มันเนื่องจากมันเป็นคลองคลองรอบกรุง สมัยต้นรัตนโกสินทร์อยู่แล้วเนี่ยข้างทางเนี่ยเราจาก ตลอดคลองเนี่ยมันเป็นสถานที่ประวัติศาสตร์ซึ่งสามารถนำเสนอเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้อะค่ะ
แล้วก็จัดภูมิทัศน์อะไรให้ให้สวยงามมากขึ้น จริง ๆ มันก็จะเป็นจุดขายของกรุงเทพได้ อยากให้ไปช่วยจัดตะกี้เดินมาจากที่วัดจักรวรรดินะคะ ตรงวัดจักรวรรดิก็มีหลายอย่างที่เป็นจุดขายได้
สำหรับสะพานเหล็กและสะพานหันมีชื่ออย่างเป็นทางการว่าสะพานดำรงสถิตและสะพานพิทยเสถียรโดยชาวบ้านเรียกกันติดปากว่าสะพานเหล็กบนและล่างสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสามสิบแปด เพื่อรองรับการขยายถนนเจริญกรุงต่อมาสะพานเหล็กเป็นแหล่งการค้าที่คึกคักไปด้วยร้านเกมมากมายแต่หลังจากนี้กรุงเทพมหานครจะจัดปรับปรุงให้พื้นที่โดยรอบคลองโอ่งอ่างโดยรูปแบบการปรับภูมิทัศน์ริมคลองโอ่งอ่างแบบถาวรยังอยู่ในขั้นตอนของการออกแบบโดยกรุงเทพมหานครจะมุ่งเน้นให้เกิดความเป็นระเบียบสวยงามมีที่นั่งทางเดินและลานอเนกประสงค์ให้ประชาชนได้ใช้ประโยชน์